สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผม วนยาแก้ปวดดีเจจระเข้รับผมก็กดไลค์เกี่ยวผมก็กดแชร์1ไลค์1แชร์1 Subscribe ของ SC นั้นมีค่าสำหรับผมเสมอ ดูป่าดีเจจระเข้นะคะ เอาที่สบายใจนะ วันนี้ ผมจะเดินทางไปที่ นะฮะ ผมจะเดินทางไปที่ผาหมอนะฮะก็หลายคนที่เป็น SC ผมก็ไปรอผมได้นะ ผมก็จะเดินทางผ่าน นะฮะ หันดงแล้วก็ ทุ่เซี่ยว แล้วก็ ผ่านจอนทองนะฮะคนไหนที่อยู่แถวนะก็ รอถ่ายรูปกับผมนะฮะผมก็จะเดินทางไป ประมาณนะฮะ อีกสักครู่นะครับผมก็จะเดินทางไปที่ผาหมอนะครับอยู่ที่อีธนงนะครับผมก็จะไปหา พวกว่าโปรดักชั่นแล้วก็พี่ชายอีกคนหนึ่งนะฮะผมก็จะไปที่นั่นนะฮะ อันนี้ผมอัปเดตให้กับ SC นะครับผม อยากจะบอกกับ SC ทุกคนว่า นะฮะถ้าผมพูดแรงก็ขอโทษนะคำว่าเพื่อนนั้น มันไม่ใช่ว่าขอยืมตังค์อย่างเดียวคำว่าเพื่อนนั้นเราคบกันด้วยใจ ไม่ บางครั้งผมก็จะบอกเพื่อนผมว่าเฮ้ย กูอ่ะมันไม่ใช่ธนาคารเคลื่อนที่นะเว้ยไม่ใช่จะโอนก็โอน ไม่ใช่จะถอนเงินจากผมก็ถอน ไม่ใช่ว่า ผมเป็นธนาคารเคลื่อนที่นะผมไม่ได้บอกผม ก็อย่าบอกเขาอย่างนั้นนะ แต่ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ของผมเพื่อผมบางคนเนี่ย บางครั้งก็โทรมาจะยืมเงินนะ ผมก็จะด่าเขาเหมือนกันว่าเฮ้ย กูมันไม่ใช่ธนาคารเคลื่อนที่ไม่ใช่ว่ามึงจะมาถอนเงินจากกูก็มาถอนไม่ใช่ว่ามึงจะให้กูโอให้มึงก็ กูมันไม่ใช่ธนาคาร ไม่ต้องมาฝากไว้ที่กูไม่ต้องมาถอนที่กู แล้วไม่ต้องมายืมเงินกู บางครั้งผมก็จะพูดอย่างนี้ แต่มันอยู่ในข้างในบางครั้งเราพูดไม่ได้ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน มาค้ำใจอันนี้มันเป็นประสบการณ์ของผมนะ ผมจะบอก SC ทุกคนเพื่อนๆทุกคนว่า ถ้าคนไหนที่มาจะมายืมตังค์คุณเนี่ย ถ้าคุณขนาดผมเนี่ยบางคนนะผมคบกับเขา เนี่ยผมคบกับเขา10 ปี เขายังมายืมผมอ่ะ เขายังไม่คืนให้ผมเลยมายืมเงินผม แต่คนไหนที่ใจเพื่อยืมตังค์เนี่ยก็คิดดูให้ดีๆบอกเขาว่ากลัว ไม่ใช่ธนาคารเคลื่อนที่ของมึง กลัว ไม่ใช่มึงจะมาโอก็มาโอไม่ใช่มึงจะมาถอนจากมึงก็มาถอน นะฮะ แต่มึงเคยมาฝากที่กูว่าไหม ใช่บอกอย่างนี้นะ แล้วก็ฝากคำสุดท้ายนะ ก็จะเดินทางไปที่ นะฮะถนนนะฮะจะเดินทางไปที่ หมู่บ้านผาหมอกนะฮะก็ถ้าคนไหนที่อยู่ นะฮะดอยหล่อก็ดี หางดงก็ดี หรือว่าจอมทองก็ดีถ้าผมผ่านที่นั่นก็ อย่าลืมนะฮะผมไม่ได้เป็นคนที่ดังผมไม่ได้ยิง ทุกสิ่งทุกอย่างมาก็มาจากพ่อแม่ผมทุกสิ่งทุกอย่างมาก็มาจาก SC ถ้าไม่มี SC กับพ่อแม่ผม ผมไม่ได้มาถึงจุดนี้และสุดท้ายท้ายสุดก็คือ ผมฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะไทยคนตั้งอารมณ์นะฮะ แล้วผมต้องการ นะผู้ติดตาม 1,000 คนด่วนนะฮะทำไมผมต้องการด่วนเพราะว่า ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะแต่ตอนเนี้ย ผมเป็นได้แค่หนึ่งไอดอลนะฮะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ผมให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรมากก็ฝากคำง่ายๆว่า ถ้าเพื่อนคนมายืมสตางค์ของคุณก็บอกเขาว่ากูอะ ไม่ใช่ธนาคารเคลื่อนที่ของมึงนะเว้ย ไม่ใช่ว่ามึงจะมา ยืมจะมาถอนก็มาถอน จะมาโอนก็มาโอน แต่มึงอะเคยมาฝากไว้ที่คุณว่าไหม รักผมก็กดไลค์ เกลียดผมก็กดแชร์1ไลค์1แชร์1 Subscribe ของ SC นั้น มีค่าสำหรับผมเสมอดูปากที่เจจระเข้นะคะ เอาที่สบายใจนะ แล้วก็ คำสุดท้ายสุดก็คือ เพื่อนนั้นไม่จำเป็นต้องมีเงินไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์จะผิดหวังสมหวังจะเสียใจร้องไห้ เขาก็จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ใช่ว่าเพื่อนนั้น เขาจะอยู่เราเฉพาะเรามีเงิน นะฮะเราจะคบคนเราต้องคบด้วยใจ นะฮะเมื่อเราตอบแทนเขาได้ก็ตอบแทนไป นะจ๊ะ ไปแล้วนะติ๊ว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 